ก็ สวัสดีครับทุก เอฟ ซี ทุกท่านก็แสดงความ ดีใจด้วยแสดงความ โชคดีกับทุกท่านที่มีโชคมีลาภกับซองละล้านผ่านตลอดก็ถือว่า แสดงความดีใจที่มารับชมแล้วก็ดีใจด้วยที่ท่านมีได้มีโชคมีลาภอยากให้ท่านมีโชคลาภไปเรื่อยๆ ทุกงวดทุกรอบ ทุกช่องที่มาได้ทำ ก็เป็นกำลังใจ ให้ เอฟ ซี ด้วย เอฟ ซี ก็มาเป็นกำลังใจให้ช่องที่มาได้ทำก็ให้ เอฟ ซี โชคดีอย่างนี้ตลอดไปทุกรอบทุกรอบครับ
ครับติดตามรอบต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ สวัสดีครับเอฟซี
สวัสดีค่ะ
ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับพบกันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ ครับบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องครับวันนี้เราก็เดินทางมาสามช่องเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ เพื่อที่มาตามแนวทาง รอบสุดท้ายนะครับพี่น้องครับซองที่สิบเก้ารอบสุดท้าย วันที่
สาม
สามค่ะ
สาม
วันที่สาม
สาม กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดพบกับช่างจรวดได้เลยครับสวัสดีครับ
<coughs> รอบสุดท้าย
ครับสวัสดีครับ
ผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุก ช่องที่มาได้ทำ นารีภักดี เพชรพารวย
ค่ะ
ช่องที่มาแล้วก็ที่นี่วิถีชาวบ้านที่นี่วิถีเรียบง่าย
ครับ
ครับ อยากให้คนติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เรามาลุ้นกันวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นรอบสุดท้าย สุดท้ายของซองสิบเก้า
ครับผม
<coughs> อย่าเข้าใจผิดกับรอบสุดท้ายของซองที่สิบเก้า ก็อยากให้แตกสามตัวครับ แต่ว่าทุกรอบถ้าอาจารย์ให้ซื้อซื้อทุกรอบเป็นเลขสะพานบุญ
ครับ
ครับ
ครับก่อนที่เราจะเจอ รอซองที่ยี่สิบเรามาก็ ปิดท้ายซองที่สิบเก้า ไอ้ซองที่ซองที่สิบเก้า
รอบ
รอบที่หก
รอบที่หกรอบสุดท้าย
ซองสุดท้ายวันที่สาม เอฟ ซี อย่าเข้าใจผิดว่า แต่ว่าซองละล้านพันตลอดมันเป็นเลขตัวเดิมหกรอบเลยทำให้
ครับ
เอฟ ซี จำง่ายถ้าเป็นเลขหกหกรอบ
ครับ
หก หกหกสามสิบหกโอ้ เลขเยอะ
ครับ
ครับ
<laughs> อาจารย์ให้หกรอบหกตัว
ค่ะ
ครับ
หกรอบเล่นได้หกหกชุดเล่นได้หกรอบมันจะง่ายจำง่าย
ครับ
วันหนึ่งลืมมุดว่ารอบที่สี่ลืมซื้อเลขนี้รอบที่ห้าก็ซื้อเลขนี้เดิมตามได้มันจะง่ายไงคือเป็นที่มาของซองละล้าน
ครับ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน รอบสุดท้ายซองที่สิบเก้า รอบที่หกวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยสิบแปด เลขนี้ซื้อทุกตัว แต่ถ้าผมชอบวันที่สาม ชอบศูนย์สาม กับหกสองนี่แหละ
ครับ
อืม
ศูนย์สามหกสองที่นี้ชอบรอบสุดท้ายอยากให้มาแถวล่างหกสองศูนย์สาม
รอบสุดท้ายเนาะ
เผื่ออาจจะมาสี่ตัวหกสองศูนย์สามก็ไม่มีใครรู้
ครับ
นี่ครับ วันที่วันที่สามเนาะ ก็ถือว่ารอบสุดท้ายแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ซื้อดูมาแล้วห้ารอบ เอารอบสุดท้ายอ่ะติดปลายนวมไว้
ปิดไว้เนาะ
<laughs> บอกว่าดูมาเราเลยยังไม่ได้ซื้อสักที
ครับ
ครับ
ไหนๆก็จะสิ้นสุดรอบที่หก
ของซองที่สิบเก้า
ซองที่สิบเก้า
ครับ
ครับ
คือเลขเลขพระอาจารย์เนี่ยจำง่ายคือหกตัวเนี่ย ซื้อซ้ำซ้ำซ้ำหกรอบ
ครับ
จำง่ายมากเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คนจะไม่หลงเลขคือเลขไม่มีการหลง
ผมก็ผมก็แปลกอยู่เหมือนกันว่าบาง
ครับ
เอฟ ซี บางท่านก็ว่าทำไมตัวเลขเยอะจัง ผมคิดว่าไม่เยอะนะ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะนี่น้อยผมว่าน้อยมากเลย
เออ
ครับ
ครับ
ว่าเลขบางคนก็บางคนที่เคยมาเขาจะซื้อตัวตรงตัวตรงตัวตรง
ครับ
ตัวตรงตัวตรงซื้อไม่กลับด้วย
ครับ
แต่มันก็ชอบตัวตรงนี่ออก
ใช่
ออกออกเยอะกว่าตัวตัวกลับ
ใช่ออกยอเยอะ ใช่
ครับ ก็ถือว่าซองที่สิบเก้ารอบที่ หก รอบสุดท้ายก็อยากให้ทุกคน ซื้อไว้หกสอง กับศูนย์สาม
ครับ
หรือท่านชอบสี่ตัวหก ซื้อหกสองศูนย์สามไปเลย
ครับ
แต่ถ้าคนงบน้อยก็แยกๆก็ กันความพลาดก็ซื้อหกสองกับศูนย์สาม
ครับ
ครับผม
แต่จริงๆซื้อได้หกตัวตั้งแต่เก้าสี่หนึ่ง เก้าเจ็ด สองห้า สองแปดหก หกสอง ศูนย์สาม
ครับ
แต่สำหรับคนที่มีงบน้อยจริงๆเพราะว่าคนบางคนไม่มีตังค์ ซื้อศูนย์สาม สามศูนย์ก็ได้แค่นี้ครับแต่ท่านที่งบที่พอพอกำลังพอได้ก็
ครับ
ตัวละสองบาทสามบาทไปก็ซื้อซื้อตามตัวนี้ครับ
ค่ะ
ก็ให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมวันนี้ก็ สองทุ่มครึ่งขึ้นไป คือคือเลขลาวเนี่ยเวลาผมว่าเวลาเคลื่อนกันห้านาที ทางนู้นทางนู้น
ใช่ครับ
สองทุ่มแต่เวลาที่เขาเขาหมุนเนี่ย สองทุ่มครึ่งเลยนะ
ครับ
ใช่ครับ
วันนี้ผมสองทุ่มยี่สิบสามขึ้นไปสองทุ่ม
ครับ
ยี่สิบขึ้นไปของเขายี่สิบสามออกแล้วนะแต่ของเรามาออกที่สองทุ่มครึ่ง
อืม
ใช่
ก็เวลาก็ใกล้เคียงกันก็คือว่าถ้าสองทุ่มขึ้นไปอ่ะ
ครับ
ให้ทุกท่านโชคดีในวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยสิบแปด
ครับ
ก็มีโชคมีลาภกับลาวพัฒนา ส่งท้ายรวยๆทุกท่านครับผม
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเลี้ยงไว้แล้วนารีภักดีเพชรพารวยต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องครับ เอฟ ซี นะครับพี่น้องครับ ครับผมครับก็คือติดตามและติดตามไปได้เลย ก็คือ คนหาแนวทางเนาะ <laughs> ช่างจรวดนะครับ ที่เขามา
ครับ
ที่นำแนวทางดีๆครับพี่น้องครับใน
ครับผมนำแนวทางมาให้
ซองที่สิบเก้า รอบสุดท้ายขอให้เฮงปังๆแตกสามตัวส่งท้าย
ตัวตรงครับ
ส่งท้ายไปซองที่ยี่สิบแล้วท่านเนาะ
ครับส่งท้ายตอนที่สิบ
ครับขอให้เฮงปังๆ ทุกท่านทุกคนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮง ๆ หมาน ร่ำ ๆ รวย ๆ